สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาแล้ว2คน พอดีวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมคะ แล้วก็ วันนี้ฝนก็ไม่ตกด้วย อากาศดี วันนี้เป็นวันแรกที่ ตอนนี้อาจารย์ยังอยู่ที่เมืองออกซฟอร์ดนะคะ ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่อากาศอุ่นสบาย ที่ผ่านมา2อาทิตย์นี่หนาวมากเลย จนคนอังกฤษเองก็บอกว่า เอ๊ะทำไมปีนี้มันหนาวนานจัง พอดีอ่านข่าวได้ยินว่ามีคลื่นความเย็นนะ มาจากอาร์กติกนะคะ เข้ามาแล้วตอนนี้ก็กำลังจะจบลงแล้ว ก็ที่ผ่านมาก็ฝนตกบ่อย วันนี้อาจารย์ก็จะออกเดินทางจากออกซฟอร์ดนะคะ วันนี้จะมีลูกศิษย์ที่มาเรียนแพทย์ที่นี่มารับไปเที่ยวนะคะ ก็รอรถอยู่นะ ก็มีเวลาว่างก็เลยอยากจะไลฟ์คุยกับพวกเรานะคะ คือพอดีมีคนเขียนมาถามว่าเกี่ยวกับลูกมีปัญหาสมาธิสั้นนะคะ <coughs> ทีนี้ลูกมีปัญหาสมาธิสั้นนี่ก็อยากจะอธิบายให้เข้าใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะเจอบ่อยมากนะคะ เสียงได้ยินชัดดีนะคะ ถ้าเราเป็นครูสอนในห้องเรียนนะ เราก็อาจจะปวดหัวกับเด็กที่มีปัญหาสมาธิ ถ้าเราเป็นพ่อแม่เราจะเหนื่อยมากเลยกับลูกที่มีปัญหาสมาธิ คำว่าสมาธิสั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้สั้นหรอกนะ แต่มันเป็นการโฟกัสที่ เขาเรียกว่าเลือกสนใจหรือเลือกตั้งสมาธิในแบบที่ไม่ค่อยได้ ถูกต้องเท่าไหร่ ในสิ่งที่ควรจะให้ความสนใจก็ไม่สนใจ ไม่สามารถตั้งสมาธิได้นานพอ ในสิ่งที่ไม่สำคัญก็ไปจดจ่อได้ดีอะไรทำนองนี้นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีคุณโสภาพันธ์ คุณหทัยรัตน์นะคะ คุณบันทิกา คุณทัศนี อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะคะ พอดีอากาศดีไม่หนาว อาจารย์ก็เลยเปิดหน้าต่าง โอเค ตอนนี้ก็จะพูดถึงคำถามที่ถามมาก็คือว่า ลูกมีปัญหาสมาธิสั้น กินยาแล้วก็อย่างนู้นอย่างนี้นะ มี side effect ผลข้างเคียง อาจารย์ก็จะบอกถึงเรื่องของการที่จะดูแลเด็กสมาธิสั้น วันนี้ไลฟ์คร่าวๆนะคะ การดูแลเด็กสมาธิสั้นเนี่ยนะ เมื่อแพทย์วินิจฉัยแล้วนะ การดูแลเนี่ยมี 3 ส่วนใหญ่ๆ คืออันที่ 1 การปรับพฤติกรรมที่เราเรียกว่า behavior management นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องมาก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเลย อันที่สองคือการใช้ยา และอันที่สามซึ่งจริงๆต้องควบคู่กันไปกับทั้งสองอย่าง ทั้งสองอันแรกคือการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสม ประเด็นก็คือการรักษาส่วนใหญ่เรามุ่งไปทางยาโดยที่เราไม่ได้ทำอันที่หนึ่งคือการปรับพฤติกรรมนะคะ การรักษาด้วยยาเนี่ยมันจะได้ผลเฉพาะในช่วงที่ยาออกฤทธิ์ซึ่งยาก็ออกฤทธิ์สั้นมาก ถ้าเป็นยา ประเภทริทาลินหรือเมทิลเฟนิเดตเนี่ยนะคะออกฤทธิ์ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง เด็กก็จะจดจ่อเฉพาะช่วงที่ยาออกฤทธิ์พอยาไม่ออกฤทธิ์เด็กก็ไม่จดจ่อ ทีนี้ยาบางตัวตอนนี้ก็มีนวัตกรรมใหม่มียาบางตัวที่ออกฤทธิ์นาน 8 ชั่วโมงอะไรทำนองนี้ค่ะซึ่งเป็นของที่ดีมากเลยนะคะถ้าเราสามารถที่จะ ให้ลูกทานยาได้ถ้าแพทย์แนะนำนะก็ ควรจะต้องทำตามนะคะถ้าเกิดไม่เหลือบากกว่าแรงแน่นอนยามันแพงกว่า สัก10 เท่าเลยนะแต่ว่ามันก็ได้ผลดีนะคะแล้วจำเป็นโดยเฉพาะในเด็กวัยรุ่นนะ <coughs> ทีนี้ประเด็นก็คือเมื่อกี้บอกแล้วว่าเรามัวแต่ใช้ยาจนเราลืมอันแรกคือการทำการปรับพฤติกรรมนะคะ การ อาจารย์ก็ไม่ค่อยมีสมาธิเหมือนกัน <laughs> พอมีเสียงรถแล้วอาจารย์จะวอกแวกเดี๋ยวอาจารย์มาปิดหน้าต่างก่อน คนพูดก็ไม่มีสมาธิรอสักครู่นะคะ โอเค อาจารย์ก็ไม่มีสมาธินะมันเป็นของที่ โอ้ยติดตัวมาตั้งนานแล้วแต่อาจารย์นะ อุ้ยคนสงสัยว่าไม่มีสมาธิแล้วทำไมเขียนหนังสือได้ตั้ง15 เล่มทำไมทำงานวิจัยได้เยอะ ก็เพราะว่าอาจารย์มีความตั้งใจ และอาจารย์มีวินัยในตัวเอง มีความตั้งใจมีเป้าหมายมีแรงบันดาลใจมีวินัยในตัวเองนี่คือสิ่งที่ทำให้คนสมาธิสั้นเนี่ย ประสบความสำเร็จค่ะ <laughs> โอเค พวกเราจะสังเกตว่าเวลาอาจารย์ไลฟ์ อาจารย์ก็จะเดี๋ยวอาจารย์ก็พูดเรื่องอีกเรื่องนึงละแล้วเดี๋ยวก็กลับมาเรื่องเก่าอะไรทำนองนี้เพราะว่ามันมี ความคิดในหัวเยอะคนสมาธิสั้นก็มีความคิดในหัวเยอะอย่างนี้แหละนะโอเคพูดต่อ <laughs> เมื่อกี้บอกแล้วว่า ดูสีลืมแล้วว่าพูดถึงตอนไหน พูดถึงเรื่องยานะว่าเรามัวแต่ใช้ยาจนเราไม่ได้ทำการปรับพฤติกรรมและยาเนี่ยนะมันออกฤทธิ์ช่วงสั้นเด็กก็จะโฟกัสได้เฉพาะช่วงที่เด็ก ที่ยาออกฤทธิ์นะคะพอยาไม่ออกฤทธิ์คือตอนที่ไม่ได้กินยาหรือยาหมดฤทธิ์แล้วเนี่ย เด็กก็จะกลับสู่รูปแบบเดิมคือซนอยู่ไม่นิ่งไม่จดจ่อนะคะ ทีนี้สิ่งที่ต้องทำคืออะไรอะ นักจัดการเรื่องเด็กสมาธิสั้นไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาจิตแพทย์หรือใครก็ตามที่บำบัดเด็กสมาธิสั้นก็พบว่ามันจำเป็นจะต้องทำการปรับพฤติกรรมด้วยควบคู่กันไปนะคะ ทำไมการปรับพฤติกรรมจึงจำเป็นจริงๆแล้วในการ เขาเรียกว่ามาตรการหรือคำแนะนำเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นไกด์ไลน์นะคะแนวทางในการรักษา เด็กที่มีปัญหาสมาธิสั้นอ่ะตาม คำแนะนำของสมาคมจิตแพทย์เด็กของอเมริกันเนี่ยแนะนำว่าจะต้องเริ่มต้นด้วยการปรับพฤติกรรมก่อนเหตุผลเพราะว่าการปรับพฤติกรรมเนี่ยมันคือการปรับเปลี่ยนวงจรสมองใหม่ค่ะ การปรับเปลี่ยนวงจรสมองใหม่ให้สามารถโฟกัสได้ แน่นอนมันใช้เวลานานการปรับเปลี่ยนวงจรสมองแต่ที่สำคัญคือการปรับเปลี่ยน วงจรสมองใหม่ในแง่ที่ว่าให้อดทนมากขึ้นให้จดจ่อมากขึ้นให้รับผิดชอบมากขึ้นให้มี การเราเรียกว่ายังไงดีอ่ะ เขาเรียกว่ามีเทคนิคที่จะช่วยที่จะทำให้ จดจ่อดีขึ้นนะคะโดยวิธีธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องอาศัยยา ทีนี้ในการแนะนำหรือไกด์ไลน์ของสมาคมจิตแพทย์เด็กของอเมริกันเนี่ย ก็แนะนำว่าถ้าเป็นเด็กเล็กน่ะต้องเริ่มต้นด้วยการปรับพฤติกรรมก่อน อย่าเพิ่งใช้ยา และถ้าเป็นอายุใดๆก็ตามเนี่ยนะจะต้องใช้สมมุติว่าจะต้องใช้ยาเพราะมัน emergency จะต้องมีการปรับพฤติกรรมควบคู่ไปด้วยอย่าใช้ยาอย่างเดียวนะคะ ทีนี้การปรับพฤติกรรมเนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น การฝึกให้นั่งทำงาน อาจารย์ทำโปรแกรมสำหรับที่ให้เด็ก ฝึกในเรื่องของสมาธินะคะฝึกให้นั่งทำงานต่อเนื่องเป็นเวลา30นาที โดยที่โต๊ะเนี่ย ว่างนะโต๊ะนี่ไม่มีของอย่างอื่นเอานาฬิกาจับเวลามานาฬิกาจับเวลาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการปรับพฤติกรรมที่สำคัญมากเอานาฬิกาจับเวลามาวางไว้ ให้เด็กรู้ว่าจะ เวลาเท่าไหร่เขาจะ ที่เขาจะต้องจดจ่อเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่และยังเหลืออีกนานเท่าไหร่นะเพราะนาฬิกามันจะถอยหลังไปเรื่อยๆใช่ไหม ช่วงของสมมุติเราทุกคนก็รู้จักนาฬิกาจับเวลามันมีตัวเลขศูนย์อยู่ข้างบนแล้วเราก็หมุนไปสมมุติว่า30นาทีใช่ไหมหมุนกลิ้งมาอย่างนี้ใช่ไหมนาฬิกามันก็ถอยหลังถอยหลัง สมมุติว่าเด็กนั่งไปนานสัก20นาทีแล้วยังเหลืออีก10นาทีถ้าเราไม่ให้เด็กมีความเข้าใจว่าเขายังเหลืออีก10นาทีเนี่ยเด็กจะกระสับกระส่ายและทนไม่ได้ แล้วก็จะไม่ยอมหยุดนิ่งนะ พอเขาเห็นช่องว่างนะ10นาทีอ่ะเขาจะนึกภาพออกว่าอ๋อเขายังจะต้องนั่งอยู่ประมาณนี้นะ space หรือช่องว่างตรงนี้จะเป็นตัวบอกเขานะคะ เพราะว่าเด็กพวกนี้จะไม่มีเขาเรียกว่า time concept เขาเรียกว่าภาษา คือความแนวความคิดเกี่ยวกับเวลาเนี่ยเด็กนึกไม่ออก ในภาษาอังกฤษเรียกว่า time blindness นะคะคือตาบอดเกี่ยวกับเรื่องเวลาคือนึกภาพไม่ออกแม่บอกว่ารอหน่อยรอไม่ได้ นึกภาพไม่ออกว่าที่แม่บอกว่ารอ15นาทีนี้มันคืออะไรนะ ที่แม่บอกว่าวันพรุ่งนี้มันคือยังไงนะจะต้องรอไปนานเท่าไหร่อะไรทำนองนี้มันทำให้มันอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กงอแงแล้วก็หุนหันพลันแล่นนะคะเวลาที่ ไม่มีอะไรตอบสนองเขาเดี๋ยวนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าให้นั่งทำงาน30นาทีเงียบๆแล้วมีนาฬิกาจับเวลาไม่มีอะไรอื่นบนโต๊ะไม่ให้ distract หรือวอกแวกเลยเนี่ยมันเป็นวิธีการที่อาจารย์พบว่าช่วยเด็กได้มากเลยนะคะมันเป็นการที่สำคัญมากคือฝึกเด็กให้อดทนอยู่กับงาน ฝึกเด็กให้ชินกับโต๊ะฝึกเด็กให้ทำงานจนเสร็จ แล้วฝึกเด็กให้สามารถที่จะ คือมันเป็นการเหมือนบังคับสมองอ่ะให้จดจ่อ และอยู่กับมันทนมีความอดทนต่อความคับข้องใจ แล้วในที่สุดเด็กพวกนี้พอเราฝึกอย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้เด็กเนี่ย ทำงานได้เสร็จแล้วก็อดทนแล้วก็สามารถนั่งที่โต๊ะได้เด็กสมาธิสั้นไม่ชอบนั่งที่โต๊ะก็อย่างที่บอกนะซนอยู่ไม่นิ่งก็ไม่ชอบนั่งที่โต๊ะแต่พอมาฝึกอย่างนี้นั่งที่โต๊ะได้นะ แล้วมันทำให้เขาโตขึ้นเขาทำงานสำเร็จนะทำงานเสร็จนะทำงานส่งครูได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยอาจารย์อยากจะบอกพ่อแม่ว่าคนที่ฝึกลูกดีที่สุดคือพ่อแม่พ่อแม่จะต้องไป เรียนรู้วิธีการปรับพฤติกรรมนะคะมันมีเครื่องมืออุปกรณ์หลายอย่าง โดยเฉพาะนาฬิกาจับเวลาและตารางเวลาสำคัญมากนะคะ และการฝึกระเบียบวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คุณอย่าคิดว่ามาหาแพทย์แล้วจ่ายยาแล้วเสร็จนะคะไม่ใช่นะ มาหาแพทย์จ่ายยาแล้วเสร็จเฉพาะตอนกินยา เพราะไม่มียาแล้วแย่นะแต่การกินยาก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าจำเป็นต้องใช้ในเด็กบางคนซึ่งจริงๆแล้วมีหลายคนจำนวนมากที่ต้องใช้ยาสมาธินะ มีการสำรวจและพบว่ายาสมาธิเป็นยาที่เด็กใช้มากที่สุดในโลกเลยนะ <laughs> เป็นยาตัวเดียวที่ เด็กใช้มากที่สุดในโลก ไม่ใช่พาราเซตามอล โอเคประเด็นก็คือว่า ถ้าเรามัวแต่ มุ่งเรื่องการใช้ยาเราจะไม่ได้ปรับนิสัยของลูกเพราะการปรับพฤติกรรมในแง่หนึ่งคือการปรับความเคยชินใหม่การปรับนิสัยใหม่ ให้เด็กสามารถอดทนนี่สำคัญมากเลยนะอดทนต่อความคับข้องใจ การปรับพฤติกรรมจะต้องมีการปรับวินัย เด็กก็จะมีวินัยมากขึ้นจะต้องมีการสร้างความอดทนต่อความคับข้องใจเด็กก็จะอดทนมากขึ้นจะต้องมีการสร้างความรับผิดชอบเด็กก็จะรับผิดชอบมากขึ้น พอเด็กรับผิดชอบมากขึ้นอดทนมากขึ้นพวกนี้นะเด็กก็จะประสบความสำเร็จ เด็กก็จะรู้สึกว่าตัวเองทำได้เหมือนเพื่อนๆเด็กก็จะมีกำลังใจเด็กก็จะมีความนับถือตัวเองเด็กก็จะมีแรงจูงใจที่จะทำอะไรอย่างอื่นๆอีกนะคะ แล้วในที่สุดเด็กก็จะรู้สึกว่าฉันโอเค ฉันโอเคอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นของที่พ่อแม่ต้องเข้าใจตรงนี้และคนที่จะปรับลูกได้ดีที่สุดก็คือคุณนั่นเองอย่าไปคิดว่าคุณครูจะทำให้ได้คุณครูเป็นเพียงผู้ช่วยเท่านั้นเอง อย่าไปคิดว่าหมอที่คุณไปหาทุกๆครั้ง ติดตาม follow up กันเดือนละครั้ง2ครั้ง3เดือนครั้งนี้จะเป็นคนปรับพฤติกรรมให้ไม่ใช่หมอเป็นเพียงวินิจฉัยดูว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรแล้วก็ให้คำแนะนำ บอกแนวทางว่าควรจะทำไงแต่คนที่ลงมือทำคือพ่อแม่ แล้วอาจารย์จะบอกว่า คนสมาธิสั้นเนี่ยนะสามารถประสบความสำเร็จได้ ไม่ใช่คนที่ล้มเหลวเลยนะสามารถมีชีวิตที่ดีดูอาจารย์สิ อาจารย์ก็ฝึกตัวเอง จริงๆแล้วอาจารย์เนี่ยมีปัญหาสมาธิสั้นนะแต่ด้วยความที่มีความตั้งใจและมีความรับผิดชอบแล้วก็มี ความมุ่งมั่นเยอะ มันก็เลยทำให้อาจารย์ทำงานเสร็จเยอะมากและเสร็จเร็ว เพราะว่าอาจารย์จะรู้จักวิธีว่าอาจารย์จะจัดการตัวเองยังไงนะคะ ไอเรื่องของสมาธิที่อาจารย์มาพบว่าอาจารย์มีปัญหาสมาธิสั้นก็เพราะว่าบางทีอาจารย์เข้าฟังเลคเชอร์ที่ฝรั่งเนี่ยมาประชุมเมืองนอกอะไรเงี้ย บางทีทั้งชั่วโมงอาจารย์ไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะว่าใจไม่จดจ่อไง แต่อาจารย์ไม่ได้กินยานะ อาจารย์ก็มาอ่านหนังสือแทนเพราะการอ่านหนังสือแล้วอาจารย์ขีดเส้นใต้ หนังสือเป็นเล่มเนี่ยมันดีสำหรับคนสมาธิสั้นคนสมาธิสั้นไม่ควรอ่านหนังสืออีบุ๊กหรืออ่านเล็กๆน้อยๆ จากไอ้แท็บเล็ตหรือมือถือนะคะต้องมีหนังสือเป็นเล่มขีดเส้นใต้พลิกดูกลับไปกลับมาอันนั้นสำคัญมากและอาจารย์จะซื้อหนังสือมาที่นี่อาจารย์ซื้อหนังสือเข้าร้านหนังสือ ทุกวันเลย ซื้อหนังสือแล้วไม่กล้าหิ้วกลับ <laughs> คิดแล้วคิดอีกเอ๊ะเล่มนี้ดีป่ะนี่ถ้ามีคนช่วยหิ้วนะคงจะซื้อสัก50เล่ม <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกคุณว่าถ้าคุณมีลูกที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นสมาธิสั้นคุณไม่ต้องคิดมากคุณไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลใจ คุณเรียนรู้เทคนิคการปรับพฤติกรรม ของลูกนะคะแล้วถ้าลูกโตแล้วคุณสอนลูกด้วยนะ นี่อันที่หนึ่งอันที่สองถ้าจำเป็นต้องกินยาคุณก็กินยาตามที่หมอแนะนำถ้าลูกของคุณเกิดผลข้างเคียงจากยานะคะคุณต้องปรึกษาหมอนะคะหมอที่ดูแลเป็นคนตอบได้ดีที่สุดว่าควรจะกินยาอะไรปรับเปลี่ยนยังไงโอเคไหม อย่าเขียนมาถามตรงนี้นะตรงนี้ไม่ได้รู้จักเด็กนะไม่ได้ดูเด็กตอบก็ ตอบกว้างๆซึ่งก็ไม่ดีนะคะ อย่ากลัวในการที่จะถามแพทย์ที่ดูแลนะคะแพทย์น่ะ เขาจะดีใจที่คุณถาม เพียงแต่ถามแล้วก็เชื่อกันบ้าง <laughs> ไม่ใช่ถามแล้วพออย่างบางคนนะ มาถามเรื่องยางี้แล้วพอบอกว่าคือคนไข้ของอาจารย์บางคนเนี่ยโอ้โหลูกซึมเศร้ามากอาจารย์บอกว่าต้องกินยาไม่ยอมให้กินอีก ถามว่า side effect เยอะไหมอะไรยังไงเยอะไหมถามไปถามมาก็ไม่กินอยู่ดีอ้าวแล้วกันว่ามันจำเป็นต้องกินมันก็ต้องกินนะคือถ้าถามแล้วก็ฟังกันบ้างอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็พ่อแม่จะต้องปฏิบัติ จัดการระเบียบในบ้านให้มันดีนะคะมันก็มีเทคนิคในการจัดการสภาพแวดล้อมที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะแนะนำให้ผู้ปกครองหาความรู้เกี่ยวกับการดูแลลูกสมาธิสั้นนะคะ อีกอันนึงคือมีคนถามมาว่าลูกเป็นติ๊กด้วย คำถามนี้ <laughs> เมื่อเช้าอ่านดู inbox ก็บางทีก็อ่านบางทีก็ไม่ได้อ่านอย่าว่ากันนะไม่ได้อ่านได้ครบหมดนะคะแล้วไม่ได้ตอบได้ครบทุกคนเลยนะ มีคนบอกว่าลูกเป็นติ๊กด้วยนะคะติ๊กก็คือการ เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อกับกล้ามเนื้อหดตัว เป็นพักๆๆๆเหมือนอย่างตาขยิบติ๊ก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 อะไรทำนองนี้ พวกนี้นะมันเป็นเขาเรียกว่า comorbidity กับโรคสมาธิสั้นคำว่า comorbidity หมายถึงโรคที่พบร่วมกันได้ เกิดขึ้นอันสองอันพร้อมกันอะไรทำนองนี้ สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าติ๊กเนี่ยจะมีอาการมากขึ้นถ้าเด็กวิตกกังวลทีนี้เด็กบางคนนะเรียนหนังสือไม่ทันเพื่อนเพราะสมาธิสั้นนะ ก็ทำให้เกิดติ๊กได้ แล้วมันมีปัญหาตรงที่ว่า ยาสมาธิบางตัวนะทำให้ติ๊กก็ แรงขึ้น ทิกเป็นมากขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นของที่ยากแล้วล่ะ ใครที่มีลูกเป็นติ๊กด้วยสมาธิสั้นด้วยต้องปรึกษาแพทย์นะคะว่ากินถ้าเกิดกินยาแล้วติ๊กมากขึ้นก็ ต้องปรับเปลี่ยนยาแต่อาจารย์ก็เคยเจอหลายเคสนะคะที่มีความวิตกกังวลจากการ เรียนหนังสือแล้วก็เกิดติ๊กขึ้นมา เพราะว่าเรียนไม่ทันเนื่องจากไม่มีสมาธิ แล้วบางทีติ๊กมันเยอะแล้วเรารู้ว่ามันเป็นเพราะเด็กเครียดนะ แต่ทำไงดีล่ะในเมื่อเราให้ยาสมาธิแล้วอาจจะทำให้ติ๊กยิ่งมีอาการมากบางทีอาจารย์ก็ต้องอธิบายผู้ปกครองว่าบางทีก็อาจจะต้องลองเสี่ยงดูนะคะเพราะรักษาสมาธิสั้นให้อาการดีขึ้นนะบางทีติ๊กก็หายก็มีนะ เพราะว่าความวิตกกังวลนั้นมันหายไปไงเด็กเรียนหนังสือได้ดีไงติ๊กก็หายไปเพราะนั้นติ๊กก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ เด็กเครียดกังวลใจก็มีนะคะก็ต้องดูหลายๆอย่างอ่ะคือมันต้องตรวจเด็กอ่ะ อีกอันหนึ่งคือเด็กสมาธิสั้นบางคนอ่ะมีภาวะสติปัญญาช้าด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้ภาวะสมาธิสั้นยิ่งแย่ลงอ่ะคือการเรียนรู้ยิ่งแย่ลงนะ มันก็จะต้องมีการดูเป็นพิเศษเป็นรายๆไป อาจารย์แนะนำให้ถ้าคุณมีลูกสมาธิสั้นให้คุณอ่านหนังสือสร้างสมาธิให้ลูกคุณแต่มันเป็นอีบุ๊ก ถ้าจะให้ดีเรียนหลักสูตรออนไลน์เทคนิคดูแลลูกสมาธิสั้นเพราะมันจะอธิบายละเอียดแล้วคุณดูได้ตลอดชีวิตแล้วคุณดูได้ตลอดเวลา พ่อดูด้วยแม่ดูด้วยแล้วให้ลูกถ้าโตแล้วอ่ะ ถ้าลูกเริ่มรู้เรื่องนะเอาบางตอนของในหลักสูตรออนไลน์นี้มาให้ลูกดูด้วยลูกจะได้ร่วมมือกับเราว่าต้องทำอย่างนี้นะทำตารางเวลาอย่างนี้นะใช้นาฬิกาอย่างนี้นะ อะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็ให้อ่านหนังสือสร้างวินัยให้ลูกคุณนะ จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าสร้าง วินัยในตัวเด็กสร้างความรับผิดชอบมีเทคนิคที่ดีนะเทคนิคสำคัญมากนะ ที่อาจารย์จะบอกว่าเทคนิคสำคัญมากเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์ได้เคสที่เป็นอายุ40ปีมาแล้วมีปัญหา หลายๆอย่างอ่ะแล้วอาจารย์ก็พบว่าอ๋อปัญหาพวกนี้เกิดจากสมาธิสั้น อาจารย์ก็เลยให้เขาเรียนหลักสูตรออนไลน์เทคนิคดูแลลูกสมาธิสั้นและให้เขาไปดูนะว่าอันไหนเขา apply กับงานของเขาได้คือเทคนิคดูแลลูกสมาธิสั้นเนี่ยนะในหลักสูตรออนไลน์นี่มันสำหรับการเรียนหนังสือนะและการใช้ชีวิตในวัยเด็กแต่มัน apply สำหรับผู้ใหญ่ได้เขาก็ต้องไปเรียนอันนี้แล้วก็เอาเทคนิคพวกนี้มาปรับสำหรับอายุที่โตแล้ว40อย่างเงี้ยนะ บางคนก็เป็นผู้จัดการบริษัทก็มีนะคะ บางคนเรียนปริญญาเอกอยู่แล้วเพิ่งมารู้ว่าตัวเองเป็นสมาธิสั้นอย่างนี้นะคะ ก็ควรจะต้องมีเทคนิคคือเทคนิคสำคัญที่สุดสำหรับ การจัดการเรื่องสมาธิสั้นอาจารย์คิดว่าสำคัญกว่ายา อาจารย์จะเปรียบเทียบอาจารย์ขอหยิบของ ของอาจารย์คืออันนี้ค่ะ นี่คือไม้เท้า มี ผู้ทรงคุณวุฒิเจ้าพ่อแห่งสมาธิสั้น ท่านหนึ่งคือดร.เบเกอร์นะคะท่าน บอกว่า เทคนิคอ่ะเป็นเหมือนกับไม้เท้าอ่ะ เทคนิคสำหรับคนสมาธิสั้นเป็นเหมือนกับไม้เท้า คือยังไงอ่ะคือไม้เท้ามันช่วยให้เราเดินได้เร็วอาจารย์เดินทั่วเมืองออกซฟอร์ดเลยนะ เดินทั่วเลยนะเดินวันหนึ่ง15,900บาสก็อาจารย์ก็เดินมาวันหนึ่ง15,900คือตอนนี้อาจารย์เดิน 15,900ทุกวันแต่อาจารย์เดินได้เพราะอันนี้ค่ะ อันนี้ทำให้อาจารย์เดินเร็วขึ้นทำให้อาจารย์ไม่หกล้มทำให้อาจารย์ในเท้าไม่สลิป ทั้งที่พื้นเปียกเวลาฝนตกนะ แล้วข้อสำคัญฟุตบาท และลงบนถนนบางทีการที่เรามัวเดินดูวิวอะไรพวกนี้นะเราไม่ทันดูว่ามันหล่นลงมาใช่ไหม ถ้าเราไม่มีไม้เท้าอาจารย์จะต้องหกล้ม เขาเรียกว่าพลาดท่าลงไปแล้วแต่อาจารย์เดินไม่มีปัญหาเลยนะเพราะอาจารย์มีเครื่องมืออุปกรณ์เทคนิค ที่ดีอ่ะก็คือไม้เท้าสำหรับคนสมาธิสั้นทำให้เขาเดินได้เร็ว แล้วมันเดินได้ทั้งวันเลยนะแล้วอาจารย์ว่าเดินได้เก่งกว่าคนปกติ <laughs> มีหน้าอาจารย์เขียนหนังสือได้หลายเล่ม <laughs> ในขณะที่คนไม่เป็นสมาธิสั้นเขียนไม่ได้ โอเคอาจารย์จะบอกคุณว่าคุณไม่ต้องหมดหวังไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องกลุ้มใจคุณต้องทำให้ได้แน่คุณต้องช่วยลูกให้ดีขึ้นได้แน่ เรียนเทคนิคในการดูแลลูกสมาธิสั้นนะคะ จำเอาไว้เทคนิคสำคัญมาก เรื่องยาเป็นเรื่องของหมอ เรื่องเทคนิคเป็นเรื่องของเรา พ่อแม่ที่จะต้องสอนลูกและถ่ายทอดอันนี้ จนกระทั่งเขาสามารถเราซื้อไม้เท้าให้เขา แต่ในที่สุดเขาจะต้องหัดใช้ไม้เท้าเอง ในที่สุดเด็กจะหัดมีเทคนิคเอง พอเขาออกไปเรียนในชั้นสูงขึ้น ออกไปเข้ามหาวิทยาลัยไปเรียนต่างประเทศ เขาจะสามารถทำได้ดีนะคะ โอเค วันนี้ไม่ได้ตอบคำถามคนอื่นนะคะ เอามีคำถามเรื่องพี่น้องทะเลาะกันไปดูในหนังสือสร้าง EQ ให้ลูกคุณนะคะ ถ้าใครอยากจะเลี้ยงลูกให้ดีอย่าลืม เรียนหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดี ใครอยากให้ลูกสมาธิสั้นไปได้ดี เรียนเทคนิคดูแลลูกสมาธิสั้น ใครที่มีปัญหาชีวิตคู่เรียนติวเข้มชีวิตคู่ คุณแม่บอกว่าลูกไม่น่ารักเหมือนก่อน คุณแม่ก็ต้องดูวิธีเลี้ยงบางทีเราอาจจะเลี้ยงผิด <laughs> แล้วเด็กหลายคนก็เปลี่ยนไปนะ เด็กไม่ได้เหมือนเดิมหรอกนะ มีคนบอกว่าลูกอ่ะเล็กๆน่ารักตอนโตขึ้น ไม่อยากใช้คำนี้เลย แต่คุณแม่คนหนึ่งพูดจริงๆ ลูกอ่ะเมื่อเล็กๆน่ารักตอนโตขึ้นแล้วน่าเกลียด คุณแม่คนนี้ว่าอย่างนี้จริงๆ คนเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่คุณต้องหัดที่จะเขาเรียกว่า ทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นไปในทิศทางบวกนะคะ ให้เรียกว่าถือบังเหียนเอาไว้นิดนึง คุณต้องมีการตะล่อมให้ได้ เรียนหลักสูตรออนไลน์เลี้ยงลูกใหม่ปั้นให้ดีแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะทำให้ลูกเติบโตไปในทิศทางที่ดีได้ยังไง โอเคบ๊ายบายจากออกซฟอร์ดเดี๋ยวอาจารย์จะไปแล้วนะ แล้วก็ค่อยมีโอกาสก็ไลฟ์กันใหม่นะคะ วันนี้ขอให้ที่เมืองไทยมีความสุขด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ